เอาละครับ วันนี้ก็กลับมาวิเคราะห์กันต่อนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด ก็มาดูกันว่าวันนี้มีคู่อะไรน่าสนใจที่ผมมองไว้เนี่ยจะเป็นคู่นี้ จี ยู นะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูใน time frame ใหญ่ๆก่อน time frame ใหญ่ๆนะครับ ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ให้ดูง่ายๆเลยก็ยังเป็นขาลงอยู่ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมามีปิดเหนือ high เดิมนิดนึงนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะเล่นยังไงได้บ้างสำหรับคู่ จี ยู นะครับ อ่ะ อันนี้มี trend trend ลงมาตลอดเนาะ แล้วก็จะมีเส้นเทรนนี้ เส้นเทรนนี้นะครับ ก็ยังเป็นเทรนอยู่ที่กดราคาไว้จะเป็น sideway down นะครับ ทีนี้ไปดูที่ day one ถามว่าเราเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ทีนี้ดู อันนี้เป็น เอาเป็น swing trade แล้วกันนะครับ กะเข้าแบบ run trend ไปด้วยเลยในตัวนะครับ สังเกตดีๆ การ retest ของราคาจะมีการ retest ขึ้นตลอด ลงแล้วขึ้น ลงแล้วขึ้นนะครับ ถ้าไปดูใน time frame เล็กๆ อีกจะได้เห็นง่ายขึ้น อันนี้ลงมา ลงมาชุดนี้แล้วก็กำลังขึ้น retest นะครับ แต่ยังมีเส้นเทรนกดตรงนี้อยู่นะครับ ก็อ่ะเรามาดูกันว่าเราจะเล่นยังไงได้บ้าง ถ้าเราจะเล่นตรงนี้ดูตรงนี้ก่อนง่ายๆปึ๊บปึ๊บอ่ะทีนี้ราคาเราจะเข้ายังไง ถ้าเกิดเรามองตามเทรนนะครับ เล่นตามเทรนก็คือขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงยาวนะครับ ก็สถานะ short ก็ค่อนข้างน่าสนใจ ผมก็เลยแนะนำเป็น short ดีกว่านะครับ แล้วเราจะเข้าที่ราคาไหนนะครับ อ่ะผมให้ดูง่ายๆก่อน ทุกครั้งที่ราคาลงนะครับแป๊บนึงนะครับ ทุกครั้งที่ราคาลง ลงมาต่ำสุดนะครับ ของชุดนี้ ก็จะมีการขึ้นไป retest retest อยู่ที่ สามสิบแปด กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบแปด กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ศูนย์จุดห้า หรือว่า ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ ก็ชุดนี้ถือว่าทำการ retest ได้สมบูรณ์แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูอันต่อไปนะครับ ปึ๊บ อ่ะเอามาดูนี้ ชุดนี้ ชุดนี้ retest สมบูรณ์ยัง อ่ามีการ retest ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ แล้วก็เทลงมายาวๆเลย จนถึงปัจจุบันยังไม่มีการ retest นะครับ อ่ะทีนี้เราจะมาเข้ากันราคาไหน เราไปดูกันที่ retest อีกอย่างหนึ่งวันนี้ข่าว จี ยู ออกมาข่าวดีด้วยนะครับ แต่ก็ซึ่งทำให้ราคาดันขึ้นไป ใกล้จุด retest ของเรานะครับ จุดแรกที่เราจะดู อันนี้จะเป็น ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงและหนึ่งจุด ถามว่าเราจะเข้าเลยไหม ยังไม่เข้านะครับ เพราะว่าอาจอาจจะต้องดูราคาปิดก่อน แล้วก็ดูแท่ง confirm อีกทีหนึ่งว่าแท่งเนี้ยจะไม่พาขึ้นไปต่ออย่างแน่นอนนะครับ เพราะไม่งั้นเราเข้าไปเราอาจจะติดติดดอยได้นะครับ ก็ส่วนตัวผมนะครับมองว่าอาจจะขึ้นมา retest ในช่วงของตรงนี้ คือสามารถ sell ได้แหละครับ ถ้ามันขึ้นมา retest ตามที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถ sell ได้เลย แต่ เอส แอล เราก็อย่าวางไกลมาก เพราะว่าลดความเสี่ยงไว้ก่อนนะครับ เผื่อไม่ใช่อย่างที่เราคิดเราก็ขึ้นไปหาราคาใหม่ที่ดีกว่านะครับ ส่วนตัวตอนนี้ผมก็วาง เอส แอล อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย จุดนะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงให้ตลาดมันวิ่งให้สุดก่อน แล้วเราค่อยเข้านะครับ ตอนนี้แท่งเนี้ยยังยังทำราคาขึ้นมาไม่หยุดนะครับ เพราะว่าเราเราก็ยังรออยู่ว่าราคาจะไปจบที่ช่วงไหน แท่งเทียนจะปิดที่ช่วงไหนนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อนะครับอ่ะทีนี้พอเรา sell เสร็จแล้ว แน่นอนทุกคนมี เอส แอล เอส แอล อาจจะไม่ไกลมาก สามร้อย จุดสำหรับคู่เงินนะครับ สองร้อย สามร้อย จุดก็ถือว่ากำลังดีนะครับ เพราะว่าเวลาตลาดมันวิ่งมาเหนื่อยๆเนี่ย แรงมันจะหมด มันจะมีแรง volume เริ่มหายนะครับ พอมันวิ่งมาสักพักหนึ่ง volume เริ่มหาย เราก็ค่อยสังเกต price action ตรงนั้นก็ได้ แล้วก็เข้าราคาในช่วงนั้นนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันว่าถ้าเราอ่ะสมมุติขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เราไป sell ทางด้านบนลงมา เราจะไปเก็บช่วงไหนดีนะครับ อ่ะส่วนตัวถ้าเกิดมองจริงนะครับ break trend กดตัวนี้ได้ก็จะลงมาที่ หนึ่งจุดสามสองแปดสี่เก้า นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ก็ถ้าเอาเราเอาตัวถ้าเกิดมัน retest ได้สมบูรณ์จริงๆ ก็จะลงมาที่จุดนี้นะครับ ต่อไปก็มาดูกันถ้าเกิดเราไม่อยากเก็บไกลมากครับ ไม่อยากเก็บไกลมากเราเก็บได้ที่ไหนแบบกลัวนะครับ ก็ช่วงแนวรับตรงนี้ก็ได้นะครับ จะอยู่ที่อ่ะแนวรับตรงนี้อยู่ที่ราคาต่ำสุดนะครับ สามสามห้า สามสี่ นะครับ ในช่วงนี้ สามสามห้าสามสี่ นะครับ ก็สามารถเก็บ ที พี ได้ นะครับ อันนี้สำหรับคู่ จี ยู นะครับ ก็เล่นก็ ระมัดระวังด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวดันราคาขึ้นมาก็ ทำให้ยิ่งยิ่งยิ่ง ใกล้ในจุดที่เราจะออกออเดอร์มากขึ้นนะครับ ก็รอก่อนนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังรออยู่ ยังไม่เข้าออเดอร์ ตั้ง sell limit ไว้ก็ได้นะครับ ตามจุด Fibo ต่างๆนะครับ โอเค สำหรับคู่ จี ยู นะครับ